นี่เลยฮะ ความเซ็กซี่ของสาวอุ้มลักขณาหายไปนานใช่ไหมกลับมาทั้งทีจัดหนักแน่นอน
ใช่
อาจจะต้องพูดว่าอุ้มว้าวอย่างนี้เลยก็ได้
ก็ไม่รู้ว่าเจอช็อตนี้เข้าไปแฟนหนุ่มบอลกฤษณะจะว่ายังไงบ้างเนาะเจอเซ็กซี่สตาร์อุ้มลักขณาหวนกลับมาทวงบัลลังก์เซ็กซี่ในงานอีเวนต์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา ก่อนจะเปิดใจถึงเรื่องความแซ่บที่ส่งผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบไม่มีลิมิต ทั้งการโพสต์รูปใส่ชุดว่ายน้ำที่บางกระแสบอกว่าดูจะขัดกับการชอบเข้าวัดทำบุญ ซึ่งสาวอุ้มก็แจงแบบสวยๆว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คนน่าจะแยกแยะถูก ตนเองก็คงไม่แต่งชุดโป๊ๆเข้าวัดอย่างแน่นอนค่ะ
คนเรามันต้องมีสองด้านเนาะทำงานก็คือทำงานอุ้มแยกแยะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องการทำบุญเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วอะค่ะ อะไรนะ ขัดขัดกันไหมคะขัดลุค ทำไมอะสาวเซ็กซี่ทำบุญไม่ได้หรอ มันไม่ผิดนะ ใครๆก็ทำบุญได้ไม่ได้ว่าผู้หญิงเรียบร้อยจะต้องเข้าวัดอย่างเดียวอะค่ะ คนเรามันก็ต้องมีสองด้านอะอย่าตัดสินคนแค่ภายนอกเพียงแค่ว่าเราเห็นว่าลุคเขาดูเซ็กซี่แล้วเขาจะเข้าวัดทำบุญไม่ได้ มันเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่าค่ะ เวลาปกติที่อุ้มไม่ทำงาน อุ้มก็ไม่ได้ลุกขึ้นมานั่งแบบแต่งตัวโป๊หรือว่าเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยโอเค ถ้าไปว่ายน้ำไปทะเลเราก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำอยู่แล้ว แล้วชุดว่ายน้ำอุ้มก็ไม่ได้แบบเปิดเต้าออกมาทั้งเต้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แบบเราก็มี limit ของเราอะค่ะ